30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินนาเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้
โครงการโคกหนองนาของเราก็ได้ความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนนะฮะโดยเฉพาะ ลูกน้องของเราทั้งข้าราชการตำรวจทั้งหมดนะครับได้ร่วมมือร่วมใจกัน ในการทำ สวนเกษตรแบบเหมือนเกษตรพอเพียงของนาเนี่ยครับมีทั้งปลูกข้าวนะครับปลูกข้าวอันนี้เลี้ยงปลาดุกอุยเลี้ยงปลาหมอชุมพรนะครับและพืชผักต่างๆนะครับ ซึ่งเป็นผลผลิตจากที่เราได้ปลูกเองนะครับแล้วก็ ทุกคน ได้ทานด้วยกันจะทำเป็นอาหารกลางวันด้วยนะฮะหรือว่าครอบครัวไหนจะทำทานตอนเย็นก็ได้นะครับ เป็นการลด รายจ่าย นะครับ ทุกคนก็มีความสุขนะฮะได้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะครับ
พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินนาเพื่อชีวิ ต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจน ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล